รอฮะประกาศหน่อย
<laughs> โรงเรียนบ้านนาโตดครับผม ตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
อ่ารอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่โน้ตครับพาน้องเมจิเลยอันนี้คือหัวหน้าทีมงานเมจิจังนะเดี๋ยวพี่ๆอยากทำบุญเรียนเชิญครับใส่กล่องได้เลย ยัดใส่กล่องได้อย่าไปยัดใส่นมน้องเมจินะ
เป็นเรื่อง
อ่าพี่โน้ตพาไปน้องเมจินะไปเลย ให้น้องเมจิถือได้พี่โน้ตพาไปเลย ทำบุญด้วยกันพี่มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับ
ถูกต้องครับ
ถ่ายรูปได้กับน้องเมจินะหัวหน้าทีมงานนะฮะตัวจริงเสียจริงวันนี้ วันนี้เต้นไม่ได้นะเพราะผัวเขามา
ใครอยากรู้จังเลยไม่อยากรู้จังเลยนี่ผัวเมจิคือใครวะ
ใช่ หน้าตาอย่างนี้ผัวมันคงจะหล่อหน้าดู
นึกภาพออกเลยนะผม
เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเดินวนซ้ายวนขวาครับทำบุญครับผมนะเดี๋ยวจะมีกล่องเดินไปให้พี่ใส่คนละกี่บาทแล้วแต่ทำบุญกันเลย ไม่ต้องกลัวรายได้ทั้งหมดทำบุญถึงน้องๆแน่นอน จากโครงการสร้างฝันนะจากพี่ๆสู่น้องๆนะครับ ธุรกิจกันดารใช่ไหม
เป็นกิจกรรม สานฝันจากพี่สู่น้องครั้งที่สี่นะครับผม
เพลงอะไรจ๊ะ